มีบนมีมน <laughs> นั่นนะคะมีมน โอ๊ยผ้าหล่น โอ๊ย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 ผ้าคลุมแขนหล่น สวยนะคะ อยู่ริมโขง
เมื่อกี้ความหาวแดนลั่นเมื่อกี้ให้เต็ม
อ่า
จริงเหรอ
สิบให้เท่าไหร่
สวยนะคะสวยนะคะ
อะไรอ่ะ
ความหาวเมื่อกี้ให้เต็มสิบเท่าเท่าไหร่เต็มสิบ
ให้ติดลบไปเลยเพราะหาวเสียงดังมากเมื่อคืน
โอ้สวยจัง
เพราะคืนมาหาวเสียงดังจน
อืม กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าลูก
โอเคงั้นน้องนั่ง
ซึ่งเธอ
เออเอาไหมเธอสั่งเธออยากกินอะไรฉันกินกับเธอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันดูเนี่ย
ฮะ
น้องอยากกินอะไรลูกเส้นใหญ่ราดหน้าไหมลูก
ไม่รู้ น้อง
นี่ไงมีเส้นใหญ่ราดหน้าด้วยลูกของที่น้องชอบอ่ะ เอาไหม แล้วก็เราก็บอกเขาอย่าใส่พริก เอาไหมลูก
ข้าวหมูผัดกะปิเพื่อน
เออได้อากาศดีมากเลยนะคะ ร้านนาคามีบน เรามากินแวะกินข้าว เราจะไปเที่ยวห้องกระเป๋ากันนะคะ สวย เฮ้ยตะกี้เป็นโซนร้านอาหารเดี๋ยวนี้เป็นโซนห้องน้ำอ๋อเขามีห้องพักด้วยเธอ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาห้องกระเป๋าก่อนแล้วเดี๋ยวเดินไปห้องน้ำมาเร็ว เขาเห็นมีที่ตอกเกิบด้วย
เอ้าฝนตกเพื่อน
เชิญครับ
อะ
ไปไหนก็รักของเขา
เฮ้ยเธอน่ารักจังอันนี้
อืม
โอ้อันนี้น่ารักจังดูนี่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 น่ารัก
อืมนี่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 เพื่อน
อืม นี่เธอต่างหูก็น่ารักต่างหูรวย รวยแต่ใส่ต้มหูแล้วเธอ
อืม
อืมใส่ปุ๊บรวยเลย วันนี้น่ารักเธอนี่ปีเสีย
ไหน
นี่ปีเสียน่ารักเธอ
อืมเบาๆดีไหมล่ะ
อ๋อเออเบาๆไม่หนักนะ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ไม่รู้อะไร เธอชอบใช้ของหนัก นี่ไงไอ้ที่ตาที่เธอบอกอะตาอะไรของเธออะ หอมนะอะไรอะคืออะไรอะหอมอะ
เดี๋ยวถามเขาว่าเขา
เออเนี้ยอันเนี้ยไม่รู้คืออะไรหอมอ๋อเป็นเครื่องหอมเสน่ห์มนตรา
มันคืออะไร อันนี้อะไรอะเพื่อนนี่ที่ตาที่ฉันชอบ
สีสีทองจะขายตอนนี้เดี๋ยวให้น้องขึ้นมาให้นะ
นั่นไงอุ้มอ่ะ
จะเป็นเครื่องหอมเครื่องหอมมีมนต์เสน่ห์มนตาหมายถึงเรื่องณเมตตาดีนะฮะอัน
อืม
อ๋อ
นี้จะไม่มีการแถมทั่วไป
อืม
เราให้เฉพาะลูกค้าที่ซื้อกระเป๋าตอนช่วงออกพรรษา
อ๋อ ที่สวยน้องต้องพูดด้วย
<laughs> ที่สวย
เออเออ
แล้วก็ไม่มีจำหน่ายเนื่องจากว่าสารสกัด
เออ
อันเนี้ยราคาค่อนข้างแรง
ใช่สวยมากหอ
ก็ก็
อ๋อ
มมาก
ทำได้แค่ไม่กี่อันค่ะก็เห็นว่าเป็นวันเกิดลูกค้าด้วยเนาะ
ใช่
อืม
ก็เลย
เออเนี่ยครบรอบร้อยปีพอดีนะลูกนะ
<laughs> ได้ค่ะ
เนี่ยไม่ใช่จะเกิดอยู่มาได้ถึงร้อยปีอ่ะลูกคิดดู
หันมาทางฉันบ้างสิกล้องอ่ะ
กล้องเอาหันมาที่เธออยู่แล้วเจ้าตัวคิดดูอยู่กับอีผีบ้าเนี่ยต้องทนมันมาร้อยกว่าปีอ่ะลูก
อ่า ดมอีกทีนะดม
เนี่ยค่ะ
เอ้ยแล้วจะได้ได้อีผีบ้าอันเดียวละลูก
อีกที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีให้เดี๋ยวมีให้ค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาจัดให้เดี๋ยวก็น้องจัดให้
นี่ตาลุกวาวเลยนะลูกน
มีให้ เดี๋ยวมีให้ค่ะ
แค่ขอดมแค่ขอดมแต่บอกน้องว่าเมื่อกี้แอบดม
ะ
แต่แต่ปีเซียที่ให้เป็นของขวัญนะฮะอันเนี้ยคือ
ส่งมา
อืม
ถอยไปให้เห็นกล้อง
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวให้กับ
อ่า
เออ
ลูกค้าด้วยนะฮะ
เอเห็นไหม
เออ เขาให้วันเกิดตู่จะได้คิงได้โตย
ได้แล้ว ก็บักเดียวกันกับเจ้า
มาเกิดวันเดียวกูอีกอีผีบ้าโอ้อยากจะหนีมันไปให้ไกลแสนไก
ไกล
ล
เดี๋ยวเราขอสักครู่นะฮะ
เสียดายนะไม่เจอคุณคุณกิ่งใช่ไหม
นะ ตอนตอนที่ติดโควิดนะลูกนะแม่เกือบจะตายมันก็ไปปลุกขึ้นมาอย่าให้ตายบอกว่าปล่อยกูไปเตอะปล่อย
ใช่ฮะ
อันนี้เราใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
กูไปนะ
อันนี้สวมได้เลยฮะ
ใส่ไม่ได้ก่อนมึงมึงต้องมึงต้องมึงต้องใส่ไม่ได้ก่อนมึงต้องให้กูก่อนแล้วมึงค่อยใส่
อยู่ในมือนั่นน่ะรู้ตัวยังว่าอยู่ในมือแล้วอยู่ในแขนแล้วอ่า
เหรอ เหรออ๋อ
กะ ดูด้วยว่าไหนหันออกนอกออกใน
เขาหันชนกันอีวอก
อันนี้หันชนกันฮะ
อ๋อเหรอ
เออ
หันชน
อ๋อ
ตามึงสั้นหรือยาว
กัน แต่ แต่แนะนำนิดนึงปีเซียถ้าเราสวมเป็นเจ้าของแล้วถ้าเรากรณีถ้าเราสวมเป็นเจ้าของแล้วไม่ควรให้คนอื่นมาจับ
เราก็เอาทรัพย์ของเขาไงลูกเลยไปบอกเขาสิแม่ก็หลอกให้มันจับของแม่อยู่ทำไมหนูเป็นคนอย่างนี้อะลูก
ไม่ถ้าเขามาจับของเราคือเขาจะเอาของเราไป
อ๋องั้น
อ๋อเหรอ
คิงอย่า
นี่เป็น
อันนี้
มาจับ
เอ็นเหรอนี่เป็นเอ็นเหรอ
อันนี้ ใช่ค่ะอันนี้เป็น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 เคสของการบูชาปีเสียเลยนะฮะคือถ้า
อื ม อืม
อ่า
ถ้า
นึกว่าให้เพื่อนไปหลอกจับของเพื่อนเพื่อที่จะเอาทรัพย์ของเพื่อน
คือถ้าใครมาจับอะเขาจะเอาของเราไปความเชื่อของเขา
อ๋องั้นตบ ใครเข้าใกล้ตบ
อันนี้อันนี้จะเป็นความเชื่อเฉพาะปีเสียเฉพาะ
อ๋
อ่าอ่า
ตัวของปีเสียหาว่าไม่ควรให้คนอื่นมาจับ
อ ใช่แล้วผีบ้าเนี่ยลูก
อืม พี่พาดิ
<laughs>
น้องน่ารัก
กระเป๋ามีมนต์ของคุณกิ่งอ่ะจะมีคู่มือการใช้งานนะฮะ
อือฮึ
ยังไงลูกค้าดูเพิ่มเติมได้เลยแต่เบื้องต้นคือได้กระเป๋าไปแล้ว
อือฮึ หันมาทางฉันมั่ง
ให้เอาเงินสดใส่กระเป๋า
อืม
จำนวนเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้เป็นเงินสดอย่าเพิ่งใส่บัตรใส่การ์ด
อือฮึ
ขอเป็นเงินสดก่อนเลยฮะเงินสดใส่ในกระเป๋าเสร็จปุ๊บเอากระเป๋าไปไว้ใต้หมอน
อืม อือฮึ
กี่คืนก็ได้ตามที่เราสะดวกนะฮะและหลังจากนั้นเริ่มเปลี่ยนใช้กระเป๋าได้เลย
อืม อือฮึ
แต่ถ้าอยากเปลี่ยนกระเป๋าในฤกษ์ที่ดีที่สุดของรอบนี้วันที่ห้าพฤศจิกาฮะ
อืม
ห้าพฤศจิกาที่จะถึงนี้เป็นวันลอยกระทงและเป็นฤกษ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
อ๋อ อ๋อ
อืม
วันนั้นเปลี่ยนใช้กระเป๋าเป็นครั้งแรก
เราเก็บไว้ใต้หมอนก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยน
ใช่ฮะ
อ๋อ
เอามาใช้วันที่ห้า
ใช่ฮะ
ห้าพฤศจิกา
แล้วก็วันแรกกำหนดเวลาตอนไหนก็ได้ขอให้เป็นช่วงเวลาที่เราอารมณ์ดีมีความสุข
มีกำหนดเวลาไหม อืม อือฮึ
อ๋อ
วันแรกที่เปลี่ยนกระเป๋า ขอให้เป็นวันที่อารมณ์ดีใช้เงินในกระเป๋าให้น้อยที่สุดแต่ควรใช้นะฮะ
อืม อือฮึ
แต่ใช้ให้น้อยที่สุดสมมุติลูกค้าใส่หมื่นนึงเอาเอามาใช้แค่หลักร้อยก็พอ
อื ม
อือฮึ
แต่ใช้เงินในกระหมายถึงเงินในกระเป๋าอะฮะให้
อ๋อ
ที่เราที่เราใส่ไว้
ใช้ให้น้อย ใช่ให้ใช้ให้น้อยที่สุด
อืม
แล้วก็วันนั้นถ้ามีกรณีเจอคนมายืมเงินหรืออะไรก็แต่ปฏิเสธเลย
อ๋อไม่
อืม
วันเปลี่ยนกระเป๋าวันแรกใครมายืมเงินให้ปฏิเสธฮะ
แม่ปฏิเสธทุกวันเลยลูก
<laughs> ทุกวันเลยก็ดี <laughs> ทุกวันเลยก็ดีค่ะ อันนี้เป็นคู่มือเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นซองแดงขวัญถุง แนะนำให้ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เลย
อืม
อือฮึ
นะครับ
หนูใส่ให้แม่เลยลูก
ลูกค้าต้องใส่เอง
เราต้องใส่เองตอนเราจะเอา
อ๋อเราต้องใส่
เจ้าของ
เงินสดใส่
เอง
กระเป๋า
ตอนเราจะเอาเงินสดใส่
อันนี้จะเป็นธูปตัวเลขนะฮะ
อืม
เอาไว้จุดขอเลข
อ๋อ
ต้องกลับไปจุดที่บ้านใช่ไหมตอนกลับหาดใหญ่
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องหอมที่จะ
อืม
โอเค
มีให้ด้วยนะฮะ
อืม
อันนี้คือของแม่
ใช่ครับ
ค่ะ
คิดเร็วเนาะ
เหมือนกันเลยนะครับ
คือใบนี้
อื
นี่
ม
อันนี้นะฮะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ไม่รู้ที่ไหน
แล้วก็กระเป๋าสตางค์ใบหลักนะครับ
โอเค ลูก
ราคาเดียวกัน
ใบนี้สองพันหกเก้า
บา
อ๋อของแม่ถูกกว่านิดหน่อย
เก้า ก็นิดหน่อยใช่ฮะ
เธอฉัน
ศาลาริมน้
ใช่ครับ เมื่อเราซื้อกระเป๋าแล้วนะฮะ คือด้วยความที่คุณกิ่งอ่ะนำเงินจากการขายกระเป๋านั่นแหละ ไปสร้างโบสถ์สร้างองค์พระต่างๆ
ำอืม
ก็คือไปถึงตรงนั้นแล้วนะฮะ แนะนำให้หาธนบัตรสักหนึ่งใบ แบงค์อะไรก็ได้ แต่ถ้าจะดีก็แบงค์พัน
อืม
นะฮะ ถือต่อองค์หน้าพระณหน้าทองค่ะ แล้วอธิษฐานขอแปลงทรัพย์
อืม
แล้วก็ใส่ไปในกระเป๋า
ถูกต้องฮะ
อ๋อ
ใส่ตอนนั้นเลย
ใส่ตอนนั้นเลยก็ได้ หรือจะเก็บไปใส่ที่บ้านก่อนเอาไว้ใต้หมอนก็ได้
อ๋อใส่ตอนนั้นแหละเดี๋ยวแม่ลืมลูก
ใช่ฮะ
แล้วก็ค่อยไปเก็บใต้หมอน
การแปลงทรัพย์ถามว่าทำไมต้องแปลงทรัพย์
อ๋อ
เมืองบาดาลหรือโลกทิพย์ตามความเชื่อเขาไม่ได้มีทรัพย์เหมือนเรา
อืม
ทรัพย์เราคือเงินธนบัตร
อ๋อ อ๋อแล้วก็กึดแค่
อืม
เราไม่สามารถที่จะเอาแก้วแหวนเงินทองไปซื้อกาแฟได้
นั้นแล้วเสร็จแล้วแล้วก็ อ๋
อืมอืม
เพชรพญานาคเราเอาไปซื้อกาแฟไม่ได้ฮะ
อ อ๋
เงินที่เราจะ
อืม
อ
ซื้อที่จะดำรงชีพคือเงินสดที่เราใช้กันอยู่
อื
อืม
ม
ก็ระบุขอท่านเลยว่าเราขอแปลงทรัพย์จากเมืองบาดาล แปลงทรัพย์จากโลกทิพย์มาเป็นทรัพย์แบบเมืองมนุษย์เหมือนในมือเราถืออยู่ตอนนี้
อื
อ๋อแค่นั้นเอง
แล้วก็ใส่ในกระเป๋าสตางค์เราเลยฮะ
ม
อืม
อืม
มาถึงที่นี่แล้วแนะนำทำแบบนี้
โอเคก็มาถึงที่แล้ว
เลิศ
ใช่มาถึงที่แล้ว
นั่นเพราะปกติสั่งออนไลน์ไงไม่ไม่เคยมา
อืม แล้วก็ไม่ไม่ก็เรามาถึงที่ถูกแล้วบางทีออนไลน์เราก็ไม่ไม่ได้ว่าจะมั่นใจไม่รู้เรื่อง
เออเออได้ ไม่รู้เรื่อง อืม
ใช่ฮะแต่ว่ามาถึงที่แล้วทำแบบนี้เลยมีโอกาสได้มาถึงริมโขงพระณหน้าทองอะฮะ
ใช่ปกติไม่ค่อยรู้เรื่อง อื
อืมอืม
ทำเคสตรงนี้เลยอันนี้คือ
มอืม
คือทุกๆปีอะ
ที่สุด
ทุกๆปีช่วงวันลอยกระทงที่จะถึงเนี่ยฮะ
อืม
จะมีลูกค้าคุณกิ่งเดินทางมาจากทั่วสารทิศเลย
อืม
แล้วมาขอพรตรงพระณหน้าทองกัน
อืม อืม
ก็
อืม
ที่สุด
คือขอกันแบบนี้ใช่
แม่ขอวันเกิดเลย
ใช่ดีค่ะ เป็นการกระตุ้นดวงเป็นการเปลี่ยน
อืม
จุดแม่น้ำโขงตรงนั้นถือเป็นจุดที่พลังงานดีแล้วก็จุดเปลี่ยนเขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนใช่
จุดเปลี่ยนใช่ไหม
อ๋อที่สุด
แต่ต้องขอให้เป็น
นี่แบบแบบที่น้องแนะนำคือเลิศ
ใช่ค่ะ ถ้าเราไปขอทรัพย์อย่างเงี้ย ขอให้เรามีโชค ขอให้เรามีทรัพย์ ถ้าพญานาคตัวนั้นโยนแหวนพญานาคมาให้เราอะ เราก็เอาไปซื้อข้าวไม่ได้
ก็จะไปใช้ยังไงไม่ได้
อ๋อ งั้นเราเปิดกระเป๋ารับก่อนเลย
ใช่ค่ะ เปิดกระเป๋ารับตรงนั้นเลย อธิษฐานเลยว่า
อืม
ก็ขอแปลงทรัพย์ พญานาคตรงนั้นก็ขอให้
อืม
อืม
แปลงทรัพย์จากโลกทิพย์ จากเมืองบาดาล ขอเป็นทรัพย์แบบเมืองมนุษย์ที่เราใช้ดำรงชีพได้
แล้วเราต้องหันหน้าไปที่พระหน้าทอง เราหันกระเป๋าไปที่น้ำหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะหันหันเข้าองค์พระ
หันหันหาพระอย่างเดียว
หันพระองค์พระหน้าทอง
ได้เร็วใช่
เราหันหลังให้แม่น้ำ
โอเค
เพราะว่าตามความเชื่อรวมไปถึงหลาย
อ๋อ
ๆ หลาย ๆ ครูบาอาจารย์ที่ท่านนิมิตอะค่ะ
อืม
ตรงนั้นมีพญานาคองค์สีดำอยู่
อ่า
ตรงนั้นมีพญานาคองค์สีดำ
อืม
อันนี้คือตามความเชื่อเนาะ
อ่า
ใช่
อ่า
แม้แต่ตัววีเองที่เคยฝัน ก็ฝันเห็นพญานาคสีดำตรงนั้น
อ่า อ่า
อื ม
ใช่ <chuckles> ไม่ว่าจะเป็นคนค้าขาย คนทำธุรกิจ หรือว่าแม้แต่ข้าราชการก็จะนิยมขอจุดนั้นกัน
อื ม อืมอืมอืม
อืม
อือฮึ
แล้วที่เราชอบที่เราไปเมื่อกี้ที่เราชอบคือเราชอบความไม่พลุกพล่าน
ชอบลมชอบแบบว่าความ
เราชอบ
ความ
สงบ
คนไม่เบียดเราชอบ
อื
ใช
แบบว่าเงียบๆอะ
่
ม
ไรเงี้ยแล้วเราก็เดิน
แล้วเราก็เสียงดังอย่างเดียว
แล้วเราก็เสียงดังอยู่สองคน
อ๋อ
แต่วี อา แต่อันนี้ก็ไม่ ช ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องแปลกหรือเป็นเรื่องบังเอิญนะ
ค่ะ
คนจากทางที่อยู่ทางโซนภาคใต้
ค่ะ
โซนภาคเหนือ เงี้ย จะมานิยมมาไหว้กันเยอะ
อันนี้เรามาแบบเราไม่รู้เรื่องนะ
อืม นี่มาครั้งแรกเลยนะ ไม่ไม่รู้เรื่องเลยนี่มา
แล้วแล้วทุกคนที่มาจาก
อืม
อันนี้วีก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าลูกค้าแหละแล้วก็คนที่มา
อืม
อืมอืม
เขาก็กลับมารีวิวให้ฟัง คือทุกครั้งที่กลับไป
อืม
อืม
ชีวิตเขาก็ดี เรื่องการงานการเงินเขาดีขึ้น
เอาละวะ
เพราะอันนี้ที่เรามาเนี่ยเราจะมากินข้าว
ร้อยปีละให้มันดีสักครั้ง
เรามากินข้าวแต่เราเห็นกระเป๋าแล้วเราตื่นตาตื่นใจ
<chuckles> อา
เออแค่นั้นเองเมื่อกี้
อืมอืม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เนี่ยแหละ ก็เลยแนะนำว่า ถ้ามาถึงนี้แล้วก็
ไปเจอหลวงหลวงพี่ด้วย
ขออย่างงี้เลย
อ่าอย่างยกให้เรา
หลวงพี่แกก็บอกว่า โยม โยมไปตรงนั้นอีกสักหน่อยนึงแกว่า
มีไลฟ์ TikTok หรือไลฟ์อะไร
TikTok ค่ะ TikTok
อื
ชื่ออะไรอ่ะ
ม
กิ่งมีมนต์เลยค่ะ
อื
ชื่อ TikTok กิ่งมีมนต์เลยเป็นรูปดอกไม้ทัดหู
ม
แล้วนั่นเสียงใครอ่ะ
คุณกิ่ง
เสียงคุณกิ่งไง
อ้าวเหรอ
<chuckles> เป็นคุณกิ่งเลยอะ
แล้วเราไปแล้วเขาไปไลฟ์อยู่ตรงไหนเนี่ยเรามาแล้ว
อืม
จะมีไลฟ์ที่บ้านกับมีไลฟ์ที่นี่ค่ะ
อืม
เออแล้วเราก็ไม่
ตรงนี้ลูกตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมเธอ หรือว่าตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมคะลูก
นี่ไงจุดไฟตรงนี้
หนูลูกตรงนี้ใช่ไหมคะ
นี่ไงจุดไฟตรงนี้
อ๋อตรงนี้ลูก ตรงนี้
จุดไฟตรงนี้ เฮ้ยไฟแช็กอันตรายจัง
อืม
มีที่คีบอยู่นั่นเหรอลูก
ไฟแช็กอันตรายจัง แม่ไฟแช็ก น้อง
นี่ พี่เขาบอกแม่มาแล้วลูกระวังไว้ลูก
อ้าวไม่เห็นเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็คือว่าแก้ว
เหรอ อ๋อน้องไม่รู้อ่ะที่แม่พูดเมื่อกี้น้องไม่เข้าใจใช่ปะ
เหมือนแก้วจะตาย เหมือนแก้วจะตาย
โอ้ เก่งที่สุดเลยล
อ้าวแม่เสียบแล้วหูนูอธิษฐานหนูไหว้ค่ะลูกขา
ก หนูอธิษฐานลูก สาธุ สาธ
หันไปด้านนู้นด้วยลูก
ุ
ด้านนู้นด้วยลูก
สี่หูสามตาด้วยลูก มา
ตรงตาเลย
หืม เดี๋ยวแม่เสียบของแม่แล้ว
พอเสร็จแล้วก็ หนึ่งดอก อีกหนึ่งดอก
ควันเข้าจมูกเพื่อน
อันนี้ถ่ายอยู่หรือเปล่าเนี่ยทำไมหน้าจอดับไปอะคะ คะ
เดี๋ยวชักเดี๋ยวชัก ไหนไหนเธอดูพวกเธอสิ
ไหนคะ
เธอบอกได้หันหันออกมาข้างหน้ากะ
ไม่ได้หันมาเลย
อันไหนหันข้างหน้าข้างหลังตัวนั่นน่ะ
มาหู้วันไหนทั้งหน้าทั้งหลัง
แม่ไก่
อ๋ออ๋อตัวตัวเอาข้างหน้าตัวเข้าไปข้างในกะ
แม่ไก่
นี่ของตัวมาแล้วตัวหนึ่งอะ
<laughs> มาหนึ่งตัวแล้ว
มาหนึ่งตัวละตัวตัวของน้ำเหนือก็มาละมาหนึ่งตัวละ ตัวมนุษย์ของน้ำเหนือกะ
ไหน
นี่
ขอดูของน้องนะ
นี่ของตัวของตัวมาหนึ่งตัวละ นี่ของตัว
โอ้แล้ว
มาเลขแปดนะคะ
ของน้ำเหนือเลขน้ำเหนือมาเลขอันอย่างกะ เธอว่าเลขอันอย่างอะเนี่ยเนี่ย
หืม
เธอว่าเลขอะไรอย่าง
เลขสี่เจ้า
เฮ้อ
เลขสี
ส่องปะหัวเหมือนงูเลยเธอ หนึ่งหรืออะไรวะ ของน้ำเหนือหัวเหมือนงูเลย
เวลาจอมันหายไปงี้แปลว่าอะไรอัดอยู่ไหม
ทำไมอ่ะ
เขาอัดอยู่ค่ะแต่ว่าเหมือนกับว่ามัน save เนี่ยเธอก็กดอ๋อ
ทำไมหัวน้องเหมือนงูเลยอ่ะ สี่เหรอ
สี่บอ สี่หรือสองไหมเธอ
ใช่
เลขสี่เหนือของ
สี่
จริงเหรอ
เหนือ อืม
หัวเหมือนงูเลยของเหนือ
ของแม่แปดนะ
ทำไมน้องเป็นงู
ของแม่โอยังไม่มาแม่โอ
ของแม่โอ
อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งของแม่โอหนึ่ง
ทำไมน้องเป็น
ของแม่ไก่แปดอยู่
งูเลยอ่ะแม่
ไม่รู้แล้วแต่ลูก สนุกสนุกกา
สนุกเหรอ
ไม่รู้อะอ๋อของแม่แปลกเลขสองแน่เลยข้างล่างอันที่สองเนี่ยเลขสอง
เอ้า ได้สองจริงเหรอ
ดูยังไงแม่ดูเป็นเลขศูนย์แม่ไก่ดูเป็นเลขศูนย์
ก็นานนะ
อ๋อ
เลขหกแม่ไก่ดูเป็นเลขหก
จริงเหรอ
ค่ะ
เลขหก
เออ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 
แม่ดูเป็นเลข
สองอ่ะจะหันไปอีก
ของแม่โอ
เออ
ด้านแบบนี้
หนึ่ง ของน้ำเหนือเนี่ยสี่ชัดเลยเห็นไหมเมื่อกี้แม่ถ่ายด้วย
เออเธอเก่งว่ะ
ใช่ไหม
ของแม่หก ต้องถ่ายรูปกลับไปนะของใครเนี่ย
มัน
ฮะ
แบตอึดเลยนะ
ของของใครดูดีสุดถ่ายกับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายทีเดียว
พอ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  น้องแกว่งซะแรงเชียวลูก
ไม่แน่น้องก็จะไปโดนหน้าแม่ไก่
เออ นาคีมีมน โอ้ยเห็นไกลมากเลยอ่ะ กงล้อแห่งโชค
โชคจริงเหรอ
เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวแม่หมุนก็เอ้ย เจ้า
แม่มาเร็วแม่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 เร็วเร็วเร็วมานี่
แป๊บนึงเพื่อน แป๊บนึง
ได้อะไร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 ได้เลขอะไรได้เลขอะไรได้เลขอะไร
ลุ้นว่าแม่ได้อะไร อ้าว
ได้เลขอะไร
<laughs>
ได้เลขอะไรได้เลขอะไรได้เลขอะไร
เธอ
แม่ไก่ได้เลขอะไร
เดี๋ยวลุ้นก่อนว่าแม่ได้เลขอะไร
เดี๋ยวคนต่อไปก็เป็นน้องแล้วไงต่ออ่ะ ได้เลขแล้วไงต่อ หื
หืม
ได้เลขแล้วไงต่อ
ก็อ่าน สวรรค์อะไรอ่านว่าอะไรเนี่ยแม่ยังอ่านไม่ออกเลย
อ่ะ ตรงไหนอ่ะ
โอ้แม่หมุนเยอะเกินไป
อ๋อ
จ๋า
รอนานหน่อยนะ
<laughs> เดี๋ยว หมุนวงล้ออยู่
สรุปได้อะไรกันแน่เนี่ย สรุปได้อะไรอยากรู้ ลมพัดเนี่ย
ทำไมหมุนนานจังอ่ะ ต้องโชคดีแน่เลย
จริงเหรอ
เรือ
ยิ่งโดนลมยิ่งเร็ว
เออ เหมือนกับว่าโดนลมแล้วก็ไม่หยุด
จะโชคดีจริงเหรอ เนี่ยโชคดีไหม ใกล้ละใกล้ได้ละ แล้วเมื่อไหร่จะได้
ใกล้ละ
ใกล้ละ ไม่น่าหมุนเยอะเลย
<laughs> ก็ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้เขียนไว้ว่าให้หมุนเท่าไหร่ไง ใกล้ละใกล้ละมันหนักมากนะลูก
ใกล้ละ
ไม่ใช่มันเบานะ
แต่โดนลมพัดได้นะ
ใช่ใช่แต่พอแม่หมุนนะมันก็เลยแบบโดนลมพัดไง
โดนตามซอกตามมุม
อ่า
เหมือนได้ละเหมือนได้ละ ลมเริ่มละ
ลมมาลมมา แต่ใบพัดมันไม่หมุนนะ ลูกดูดิข้างบนอ่ะ
นั่นไงหมุน
อ๋อหมุน
เพิ่มว่าไม่หมุนแต่
ไม่หยุดสักที
หมุนหยุดแล้วหยุดแล้ว
หยุดแล้วหยุดแล้วแค่แค่แค่
เอา
เลขอะไร
หยุดซะที่ไหน
น้ำเหนือลูก
<laughs> ตอนแรกเหมือนหยุดไง เนี่ยมันเหมือนหยุดอ่ะ เกือบได้เลขสองนะแต่ไม่ได้ เลขศูนย์หรือไม่
สอง
สอง
เย้
สรุปได้อะไรเนี่ย
เลขสองคืออะไร
น้องได้เลขสี่ มาแล้วสี่
ของแม่กายแปดหกหนึ่ง
ของแม่ไก่เท่าไหร่นะ
แปดหกหนึ่ง แม่นก็
อืมอืม
ของห้าหนึ่งเก้าศูนย์ก็ตัวตัวว่าศูนย์หรือแปด
อืม
เลขสุดท้ายน่ะ
เลขศูนย์
ศูนย์เนาะ
อืม ของน้ำเหนือสี่ห้าสาม
ของน้ำเหนือสี่ห้าสาม
อืม
เออตามไผ่ก็ตามเนอะ